สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาดูการเคลื่อนที่แบบแกว่งกวัดเมื่อมีแรงหน่วง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มาทดสอบพวกเรานะครับแต่ว่านิสิตที่เรียนฟิสิกส์ <laughs> แล้วก็ผู้สนใจเนี่ยควรจะทำความเข้าใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่มันแตกต่างจากมัธยมที่เราเคยเรียนมาไปว่ากันครับ อาจารย์ขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับปกติแล้วสปริงสมมตินะสปริงที่เราอาจารย์ห้อยอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ห้อยมวล m เนี่ยนะครับ ทิ้งไว้เฉยๆให้มันอยู่นิ่ง นิ่งนะมันมีแรงโน้มถ่วงดึงอะไรก็แล้วแต่มันแต่ว่าพอมันอยู่นิ่งปั๊บเนี่ยเราก็สร้างแกนอ้างอิงขึ้นมา เป็นx เท่ากับ0อาจารย์ให้แกน x มาทางนี้แล้วกันนะ โอเคไหม <laughs> มันจะง่ายๆง่ายๆ x มาทางนี้นะ คราวนี้พออาจารย์ดึงแล้วก็ปล่อยมันก็จะขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงถูกไหม ขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ไอ้ตรงสมการตัวนั้นก็จะกลายเป็น dx ยกกำลังสอง by dt กำลังสองบวกโอเมก้ากำลังสอง x เท่ากับ0สมการนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ H H E Simple Harmonic Equation ใช่ไหมครับ โดยที่โอเมก้าก็คือ square root k ส่วน m ไอ้ตัวสปริงตัวนี้ โดยที่เราไม่ได้คิดมวลของสปริงโอเคไหม เราก็สมมุติเป็นสปริงเบาเหมือนกันแต่คราวนี้เรา เอา มันไปหย่อนลงในเหยือกน้ำถังน้ำขนาดใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ถังน้ำถัง ของเหลวอะไรบางอย่างที่มันมีความหนืด เข้ามาครับ จากนั้นดึงให้มันแกว่งขึ้นลงแกว่งขึ้นลงแล้วคำถามคือแล้วปรากฏการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับปรากฏการณ์มันจะเป็นยังไง มาดูครับ <coughs> เมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนที่แล้วก็ไม่ซับซ้อนเกินไป เราจะใช้ กฎของนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma กฎข้อที่2ของนิวตัน ในการแก้ปัญหานะครับ มาดูซิกมา F มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้างนะครับ mg ไม่ต้องคิดเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์หย่อนทิ้งไว้ให้ mg มันทำงานละแล้วก็สร้างแกนอ้างอิงขึ้นมาทำลายตัดผลของแรง mg คงที่นั้นไปละ มันก็จะมีแรงดึงกลับของสปริงถูกไหม F เท่ากับลบ kx นี่แหละ โอเคไหมแล้วก็มีแรง ลอยตัว เห็นไหมแรงลอยตัว แรงลอยตัวก็คือ FB เอ๊ะแรงลอยตัวอะไรพวกนี้อาจารย์ก็ชดเชยไปแล้วอาจารย์เรียกแรงต้านก็แล้วกันแรงต้านแรงต้าน นะครับ แรงต้าน ถ้ามันเคลื่อนที่มันจะสวนทางกับทิศทางการเคลื่อนที่แรงต้าน FB นะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าลงไปในนี้อาจารย์ก็จะได้2แรงด้วยกันซิกมา F ก็จะเป็นลบ kx ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลบ BV ก็แล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจารย์ให้ FB เนี่ยมันแปรผันกับ ขนาดของมันนะแปรผันกับ V นะครับ F เนี่ยเท่ากับลบ BV เนี่ยเพราะมันเป็นแรงต้านเลยมีเครื่องหมายลบตัวแรงต้านเนี่ยนะครับ เนี่ยได้เป็นตัวนี้เท่ากับ MA MA ก็คือ dV by dt ใช่ไหม หรือ ถ้าอาจารย์เขียนเอา d ไปหารย้ายข้างสมการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจารย์ก็ได้เป็น dx ยกกำลังสอง โอเคไหม บวก b ส่วนเอา m หารไง b ส่วน m dx by dt โอเคไหม เพราะว่า v ก็คือ dx by dt แล้วก็บวกย้ายข้างสมการไง k ส่วน m x เท่ากับ0นิสิตครับ เปรียบเทียบกับสมการสีเขียวข้างบนสิ เป็นยังไงบ้าง มีเทอมบางเทอมโผล่ขึ้นมาเทอมนี้นั่นเองครับเห็นไหม เทอมนี้โผล่ขึ้นมา เนี่ย เทอมสองเทอมเนี่ยเหมือนกันเพราะว่าไอโอเมก้าของเราคือ square root k ส่วน m โอเคไหม square root k ส่วน m เพราะฉะนั้น มีความซับซ้อนเกิดขึ้นแล้วเราต้องใช้ความรู้คณิตศาสตร์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาอนุพันธ์อันดับ2มาแก้นะครับวิธีที่เขาฮิตมากๆฮิตที่สุดเลยก็คือ วิธีการใช้การ ทดลองตัวแปร trial solution ให้นักฟิสิกส์ให้ได้เสมอให้ x เท่ากับ a e กำลัง a e กำลัง s <coughs> s ได้ไหม q ก็แล้วกันอาจารย์ชอบ q a e กำลัง qt เห็นไหมให้นะคำว่าให้นะให้ แล้วแผนก็คือว่าอาจารย์จะเอา x เนี่ยแทนเข้าไปในสมการนี้ ตั้งเป็นสมการที่1ก็แล้วกัน แทนในสมการที่1แล้วหาตัว q ออกมาหาตัว a ออกมาเราก็จะได้คำตอบโอเค เพราะเนี่ยเราสมมุติคำตอบขึ้นมา trial solution นี่ก็คือการสมมุติคำตอบ ทดลอง solution นะสมมุติคำตอบขึ้นมาทดลอง นี่นะ อ่ะแทนเข้าไปสิ dx by dt จะเป็นยังไง ดิฟในใจสิก็จะได้เป็น a q e กำลัง qt โอเคไหม ดิฟอีกครั้งหนึ่งได้ยังไงก็จะกลายเป็น a q กำลัง2 e กำลัง qt เอา2ตัวเนี่ยแทนเข้าไปในสมการที่1นะครับ แทนในสมการที่1 อาจารย์ก็จะได้เป็น a q กำลังสองเทอมนี้นะ e กำลัง qt บวก b ส่วน m a q e กำลัง qt เห็นไหม บวก k ส่วน m a e กำลัง qt เท่ากับ0นั่นเองแทนสมการที่1ได้ตัวนี้ a หารได้ตลอดใช่ไหมเอา a หาร0ก็ยังเป็น0อยู่ไม่มีปัญหา นี่ก็เช่นกันครับ e กำลัง qt ก็หารออกตลอด0หารก็เหมือนมีไม่มีปัญหาอันใดนะครับเพราะอาจารย์ก็เหลือสมการ q เท่ากับ q กำลังสองบวก b ส่วน m q บวก k ส่วน m นั่นเองโอเคเท่ากับ0นั่นเองนะครับ หาค่า q ยังไงครับจาก สมการ quadratic จำได้ไหม quadratic อาจารย์เขียน quad ผิด quadratic ใครเคยได้ยินบ้างสมการ a เนี่ย ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0คำตอบ x ก็เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4 ac ส่วน 2a จำได้ไหมเนี่ยสมการเรียนมามัธยมใช้มากไม่มีเราไม่ลืมไม่มีลืมตอนนี้อาจารย์เรียนแต่มัธยมจนวันนี้ก็ไม่ลืมนะครับเพราะใช้บ่อยจริง แทนค่าเข้าไป x ของอาจารย์ก็คือ q ใช่ไหมเพราะฉะนั้น q อาจารย์ก็จะเป็นยังไงลบ b b คือนี่ครับ ก้อนนี้ก็เป็นลบ b ส่วน m นั่นเองบวกลบ square root b ส่วน m ยกกำลังสอง ลบ 4a a คือ1คูณกับ c คืออะไรk ส่วน m ส่วน 2a ก็คือ2ก็จะเป็นลบ b ส่วน 2m คิดในใจนะพรวดพลาดเลยนะ เอา2ยัดเข้าไปนี้ก็จะเป็น b ส่วน 2m ยกกำลัง2ลบ 4ก็ตัดกับ2ตัวนี้นะก็เหลือ k ส่วน m โอเคไหม k ส่วน m นั่นเองนะครับ อาจารย์ได้ q ออกมาแล้วเนี่ยโอ้แต่มันดูยากเนาะดูยากก็เลยกำหนดมันเลย อาจารย์ให้ตัวนี้เป็นแกมมาก็แล้วกันตั้งชื่อว่าเป็นแกมมาแกมมานี่คือ b ส่วน 2m โอเคตัวเนี้ยเป็นแกมมา ไอตัวเนี้ย k ส่วน m คุ้นๆไหมมันก็คือ โอเมก้ายกกำลังสองแต่ว่าในกรณีนี้คือให้เป็นโอเมก้าศูนย์ก็แล้วกัน ดีไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอเมก้าคือ square root k ส่วน m ยกกำลังสองก็คือ k ส่วน m ใช่ไหมแต่คำว่าศูนย์หมายถึงว่ากรณีที่ไม่มีอะไรมาแรงต้านนะไม่มีแรงต้านนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ ก็จะได้เป็น Q ก็จะเป็น ลบแกมมาบวกลบ square root แกมมายกกำลังสอง ลบโอเมก้า0ยกกำลังสองโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม คราวนี้มาถึงฟิสิกส์ครับนิสิตครับมาดูนะ เดี๋ยวก่อนจะถึงฟิสิกส์เนี่ยอาจารย์แทน Q เข้าไปในนั้นก่อนแล้วกัน แทน Q เข้าไปในสมการที่เราให้เห็นไหมเนี่ยสมการเนี่ยเห็นไหมครับ Q นะ ดังนั้นสมการของเรา โอ้ยังไม่แทนดีกว่ามาพิจารณาฟิสิกส์ก่อนดีกว่า เอาไปที่เพราะว่ามันมีหลายตัวไงมาดูฟิสิกส์ครับ อาจารย์เขียนนะ x เท่ากับเราสมมุติเป็น a ใช่ไหม e กำลัง qt ใช่ไหม ตอนนี้เราได้ q มาแล้ว q เนี่ยมีหลายคำตอบตั้งแต่ ลบแกมมา คำตอบหนึ่งเป็นบวก นะคำตอบหนึ่งเป็นลบ square root แกมมากำลังสองลบโอเมก้าศูนย์กำลังสอง นิสิตครับคราวนี้ฟิสิกส์มาเลย เทอมเนี้ย ชื่อก็บอกแล้วว่ามันเป็นตัวแปรต้านใช่ไหม เรานิยามมันคือ b ส่วน 2m ใช่ไหม b คือค่าคงตัวของ การต้าน จำได้ไหม f เท่ากับลบ bv จำได้ไหมนี่คือค่าคงตัวของการต้าน เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ยแทน แรงต้านจากของเหลว ไอ้ตัวเนี้ยคือค่าดึงกลับของสปริง อันนี้คือพลัง <laughs> ความสามารถจากของเหลวอันนี้คือพลังจากสปริง โอเคไหม พลังจากของเหลวอันนี้คือพลังจากสปริง นิสิตครับ สองแรงเนี่ยอันไหนชนะนิสิตว่า ถ้าเกิดหนืดมากมันสั่นไหมมันไม่สั่น ใช่ไหมถ้ามันหนืดมากลองคิดถึงเจลบีสิ ดึงปุ๊บมาไม่สั่นเลยเพราะแสดงว่าตัวนี้ชนะในกรณีจระบีใช่ไหม แต่ว่าเรากำลังพูดถึงการเคลื่อนที่แบบแกว่งกวัดกรณีมีหน่วงให้มันน้อยๆก็แล้วกัน ก็หมายความว่าสปริงชนะนะแรงสปริงชนะ พิจารณากรณีสปริงชนะ พิจารณา โอเมก้าศูนย์ยกกำลังสองเนี่ยนะมากกว่าแกมมายกกำลังสองคือสปริงชนะเข้าใจไหม นั่นหมายความว่าไงหมายความว่า Q ของอาจารย์เนี่ยเราต้องสามารถเขียนออกมาเป็น square root ลบ1คูณ square root โอเมก้ากำลังสอง ลบแกมมากำลังสองถูกไหม อาจารย์แค่เอาลบหนึ่งออกมานะไม่งงนะถ้างงหยุดคลิปไว้นั่งคิดเอาเอง นี่นะ ลบหนึ่งก็คืออะไรครับก็คือ บวกลบ i นั่นเองก้อนนี้อาจารย์ก็ตั้งชื่อใหม่ซะ ให้เป็นโอเมก้าโอเค นั่นไงเข้าฟอร์มอาจารย์แล้ว เห็นหรือยัง Q ของอาจารย์เป็นลบแกมมาบวกลบ i โอเมก้า ตอนนี้เราพร้อมที่จะแทนในสมการนี้ละ แทนในสมการ แทนใน x เท่ากับ a e กำลัง qt เราจะได้ x เท่ากับ a e กำลัง q คืออะไรเนี่ยคำตอบแรกลบแกมมาบวก i โอเมก้า t เป็นคำตอบแรกนี่เป็น อีกคำตอบหนึ่งเราเรียนแมทมาใช่ไหมถ้ามี2คำตอบผลรวมของ2คำตอบนี้ก็จะเป็นคำตอบนั้นด้วยอาจารย์เลยตั้งชื่อ a 1 a 2 e กำลังลบ แกมมาลบ i โอเมก้า t โอเค โอเคนะ โอเคนะครับ ให้มันสวยๆหน่อยอาจารย์ดึงลบโอเมก้าออกมาข้างนอกลบแกมมา t ดึงไม่ได้ลบโอเมก้าลบแกมมา t ออกมาข้างนอกข้างในก็จะเหลือ a 1 e กำลัง i โอเมก้า t โอเคบวก a 2 e กำลังลบ i โอเมก้า t ทางอีกยาวไกลครับนิสิตครับตอนนี้อาจารย์ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ปัญหาคือ a 1กับ a 2คืออะไร เราจะต้องหาต่อไป เนี่ย อาจารย์ยังไม่ให้สมการหรอกนะแต่ว่าเราได้ผลเฉลยของสมการการ เคลื่อนที่แบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยสมการที่1ผลเฉลยของมันคือสมการนี้ โอเคไหม หาต่อนะทำต่อนะคณิตศาสตร์นะ ทำต่อนะ จากสมการออยเลอร์นะครับ e กำลัง i เซตาจำได้ไหม cos เซตาบวก i sin เซตาจำได้ไหม เนี่ยสมการออยเลอร์ เราเอา e กำลัง i โอเมก้าเนี่ยเพราะ e กำลัง i โอเมก้าก็มาแทนใช่ไหม e กำลัง i โอเมก้า t เป็นยังไง มันก็จะเป็น cos โอเมก้า t ใช่ไหม บวก i sin โอเมก้า t ในทำนองเดียวกัน e กำลังลบ i โอเมก้า t ก็จะเป็นเท่าไหร่ cos โอเมก้า t ลบ i sin โอเมก้า t ใช่ไหมแทนค่าเข้าไปในนี้เลยเพราะฉะนั้นคำตอบของอาจารย์ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ e กำลังลบแกมมา t อันนี้เราดึงออกมาข้างนอก ข้างในก็จะเป็น a 1 cos โอเมก้า t บวก i sin โอเมก้า t โอเคไหม บวก a 2 cos โอเมก้า t ลบ i sin โอเมก้า t โอเค ไปต่อ จัดฟอร์มซะให้เรียบร้อย ให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย ก็จะได้เป็น a 1บวก a 2ใช่ไหม อาจารย์เอา cos มาทางนี้นะ cos omega t ฝั่งนี้ก็ย้ายไปก็จะเป็น i a 1ลบ a 2ไงใช่ไหมก้อนเทอมนี้กับเทอมนี้เนี่ย ก็เป็น sin omega t โอเค เรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้มันมีเทคนิคนิดนึงครับนิสิตครับนิสิตเทคนิคนิดนึงนิสิตลองสังเกตสามเหลี่ยมนี้นะ สามเหลี่ยมนี้นะอันนี้เป็นมุมฟรีแล้วกันนะ ถ้าด้านนี้อาจารย์ให้เป็น อาจารย์ให้เป็น i a 1ลบ a 2ด้านนี้นะ ส่วนด้านนี้อาจารย์ให้เป็น a 1บวก a 2ไม่รู้อะไรนำอะไรไม่รู้นะอันนี้ให้เป็นตัวนี้ออกมานิสิตสังเกตไหมว่า ด้านนี้ก็จะเป็นอะไรครับด้านนี้ก็จะเป็น square root ของ2ตัวนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหม บวก i a 1ลบ a 2นี่ใช่ไหม ยกกำลังสองนี่ใช่ไหมครับ ยกกำลังสองแบบนี้ใช่ไหม จากรูปเนี่ย a 1คืออะไรครับ a 1บวก a 2คืออะไร a 1บวก a 2นี่ก็คือ มันก็คือ sin phi ใช่ไหม sin phi ใช่ไหม คูณกับไอ้ square root ยาวๆของอาจารย์เนี่ย ใช่ไหม เนี่ย square root ยาวๆของอาจารย์เนี่ย โอเคไหมสมมุติว่าอาจารย์ตั้งชื่อว่า a ก็แล้วกันนะ square root ยาวๆเนี่ยอาจารย์ตั้งชื่อว่า a คูณกับ a นั่นเอง get ไหมถ้าไม่ get หยุดคลิปไว้ i a 1ลบ a 2คืออะไรเอ่ย มันก็คือ a cos phi นั่นเอง โอเค หยุดคลิปไว้ทำความเข้าใจดูอันนี้ ครับพอเข้าใจเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปแทนในนี้ครับนิสิตครับเอาไปแทนในนี้นะ แทนในนี้นะ แทนบรรทัดต่อมาที่ได้ก็จะกลายเป็นแบบนี้ว่า x ของอาจารย์ก็จะเป็น e กำลังลบแกมมา t ตัวเดิมคงไว้ ไอตัวนี้ก็เป็น a sin phi คูณกับ cos omega t เห็นไหม ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น a cos phi คูณกับ sin omega t นิสิตครับ นิสิตเห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้ก็คือ อะไร ก็คือ a sin โอเมก้า t บวก phi นั่นเอง เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะได้เป็น x เท่ากับสวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง a e กำลังแกมมา t คูณกับ a อาจารย์ดึงมาข้างนอกจะได้สวยๆ sin โอเมก้า t บวก phi phi หมายความว่าไง หมายถึงเฟสเริ่มต้นของมันนะครับ เฟสเริ่มต้นก็คือความต่างระหว่างเนี่ย เทอมหน้ากับเทอมหลังเนี่ยเขาเรียกว่าต่อมามันมีความหมายว่าเป็นเฟสเริ่มต้น เดี๋ยวอาจารย์อธิบายต่อไปในบทต่อไปนะครับ ตอนนี้เราได้คำตอบของการแกว่งกวัดออกมาแล้วเป็นเท่านี้ <coughs> มีค่าคงตัวค่าหนึ่งคือ a เดี๋ยวเราไปหากันไปดูอธิบายกันอ่ะมาดูนะครับ สมการนี้หมายความว่ายังไง ถ้าสมมุติว่าอาจารย์วาดเหยือกน้ำอันเดิมนะครับ แล้วก็วาดสปริงนะครับ หย่อนลงมานะครับ มวล m นะครับ แล้วก็มีของเหลวใช่ไหมของเหลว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  ถ้าเกิดไม่มีของเหลวเลย สมมุติอาจารย์พอดกราฟนะครับ อันนี้เป็นเวลา สมมุติเป็นโอเมก้า t นะ เป็นโอเมก้าเวลา อันนี้เป็น x ก็แล้วกัน กราฟจะเป็นยังไงครับ ถ้ากรณีที่ไม่มีของเหลวเลย กราฟก็จะเป็นรูป พอดึงออกมาปุ๊บก็จะอย่างนี้ใช่ไหมรูปไซน์ใช่ไหมที่เราเขียนเนี่ยไซน์ใช่ไหมครับ สมมติว่าอาจารย์ให้ ไม่เป็นไร รูปไซน์ก็จะเขียนอย่างนี้ แต่ว่าก่อนที่มันจะนี่ได้เราต้องจับลงดึงมาก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ phi เนี่ยอาจจะเป็นพายส่วน2นะ ก็เป็น cos นะ ถ้า phi เป็นพายส่วน2จะเป็นยังไงครับ ก็จะเป็น a e กำลังลบ m t cos omega t โอเคไหมถ้า phi เป็นพายส่วน2นะ โอเคนะ ไม่งงนะ ถ้าอาจารย์แทน phi เป็นพายส่วน2ปั๊บอาจารย์ก็ได้สมการนี้ทำไมอาจารย์เลือกสมการนี้ เพราะว่ามันใกล้เคียงกับตอนที่ อาจารย์จะอธิบายปรากฏการณ์มากกว่า คือดึงลงมาก่อนในเบื้องต้นเนี่ย ดึงลงมา ก่อนแล้วค่อยปล่อยเนี่ย ดึงปุ๊บแล้วก็ปล่อยมันขยับขึ้นลง โอเคไหมครับ ไอ้ตรงที่ดึงลงมาเนี่ยให้เป็น A ก็ดึงลงมา A นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟเส้นแรกของอาจารย์ กรณีที่ไม่มีของเหลวก็จะเป็นรูปคอส ไม่สมดุลเลยไม่เป็นไร ขอเข้าใจไหมถ้าไม่มีแรงต้านหมายความว่าไงหมายความว่าแกมมาเป็นศูนย์นะเนี่ย แกมมาเป็นศูนย์ใช่ไหมพอแกมมาเป็นศูนย์ x เท่ากับเท่าไหร่ e กำลังศูนย์เป็น1 x ก็จะเป็น a cos omega t เก็ตยังสีเขียว นะครับคราวนี้ถ้าเติมของเหลวลงไปเติมของเหลวลงไปปุ๊บ ถ้าเติมของเหลวลงไป <coughs> กราฟ มันเป็นกราฟฟังก์ชันลดถูกไหม เฉพาะของเหลวเนี่ยที่เป็นแรงต้านที่มากระทำไอ้เทอมหน้าเนี่ยนะเทอมเนี่ยนะกราฟก็จะเป็นอย่างนี้ ฟังก์ชันลดลงไปเข้าใจยังนี่ ไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยเทอมเนี้ย แต่ไอ้สองตัวนี่มันเกิดพร้อมกันเขาก็เลยมาคูณกันครับเห็นไหมพอมาคูณกันกราฟจะเป็นอย่างไร ใครรู้ มันก็จะเป็นอย่างนี้สิ เข้าใจยัง จะเห็นว่า amplitude ของการสั่นเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆเห็นไหมเขาเรียกว่า damping เข้าใจยังนิสิตครับเข้าใจยังครับ damping เห็นไหม เส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือคำอธิบายของกราฟเส้นนี้ ที่มีแรงต้านถ้ายิ่งต้านมากยิ่งลดลงเร็วถูกไหม โอเคไหม โอเคถ้าเกิดอันนี้แหละนิสิตครับถ้าเกิดโอเมก้าเป็นศูนย์น่ะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่โอเมก้าเป็นศูนย์ โอเมก้าจำได้ไหมโอเมก้าคืออะไรโอเมก้าคือ square root โอเมก้าศูนย์ยกกำลังสองลบแกมมายกกำลังสอง ถ้าโอเมก้าเป็นศูนย์นั่นหมายถึงพลังของสปริงกับพลังของของเหลวเท่ากันเป๊ะพอดีเลยพลังเท่ากันงัดข้อไม่มีใครแพ้ใครชนะเป็นศูนย์โอเมก้าเป็นศูนย์เป็นยังไงครับ สมการก็จะเป็นยังไง โอเมก้าเป็นศูนย์ x ก็จะเป็น a e กำลัง cos ศูนย์เป็น1ก็ลบแกมมา t ไง ก็เป็นไปตามเส้นนี้ไงใช่ไหมคูณ a เนี่ยเส้นสีแดงนะ ลดลงแบบนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่า critical damp critical damp ก็คือไม่ damp อ่ะมันวิกฤต damp วิกฤต แล้วถ้าเกิดว่า ไอ้แกมมามันมากกว่าโอเมก้าล่ะนิสิตครับ กรณีอย่างนั้นเขาเรียกว่า over damp อันนี้อาจารย์ไม่พูดถึงนะไปดูอันนี้มันค้างอย่างนี้เลยไม่ลงไม่ลงโอ้ไม่ลงไม่ลงโอ้ไม่ลงไม่ลงลงช้ามากเลยครับอันนี้ว่า over damp โอเคนิสิตครับคลิปนี้ยาวยืดแต่ว่าไปค่อยๆดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอาจารย์ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ